สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ทางช่องวิถีครูบ้านนอกเราจะพามายาม ตุ้มปลาไหลนะครับ หลังจากเรายามไปแล้วหนึ่งหลังนะครับ เรามาลุ้นกันหลังที่สองนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ เหยื่อที่เราใช้นะเป็นเหยื่อหอยเชอรี่ ทุบนะครับผสมกับไส้เดือนสับนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ หลังที่สอง นะครับ มาแล้วนะครับถือว่ามีตัวนะครับไม่พลาดนะครับหลังที่สองนะครับ แต่ว่าเข้าตัวเดียวนะครับไซส์ก็สวยอยู่นะครับ มาดูหลังถัดมานะครับทีนี้นะครับ หลังถัดมาก็นะครับ ดู ใกล้ๆกันนะครับ เป็นสระสองลูกติดกันนะครับ นี่นะครับ หลังนี้เป็นหลังที่สามนะครับที่เราใส่นะครับ เรามีทั้งหมดเก้าหลังตุ้มเรานะครับ ที่จริงมีสิบหลังนะครับ มันขาดไปหนึ่งหลังก็เลยเหลือเก้านะครับ ตรงโน้นนะครับตรงตอไม้หลักไม้ที่เราเห็นนะครับก็คือใส่ไปแล้วหลังแรกนะครับ เราเก็บมาแล้วนะครับได้หนึ่งตัวนะครับ มาดูหลังที่สามนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ มาลุ้นกันนะครับ โอ้นะครับหลังที่สามก็มีตัวนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ไปต่อไปครับ ตัวนี้เป็นหลังที่สี่นะครับ ป่าหญ้าก็จะรกๆหน่อยนะครับ เข้าไป ก็เป็นหนองสระเหมือนกันนะครับ สระที่เพิ่งมีน้ำนะครับ แต่ไม่ลึกมากนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ใส่ไว้กลางหนองเลยนะครับ ว่าจะมีตัวไหม ไม่มีนะครับ หลังนี้ ฟาวนะครับ ไม่ได้ ไม่มีตัวนะครับ แล้วแล้วเอาเหยื่อออกเทไว้นะครับ เราจะไม่เก็บเหยื่อกลับนะ เพราะว่าเรา มีเวลาใส่แค่ ช่วงวันเสาร์ หนึ่งวันต่อสัปดาห์แค่นั้นนะครับ เวลาว่างเราไม่ค่อยมี มาลุ้นกันหลังถัดมาครับ หลังถัดมาหลังนี้ก็เป็นหนองสระเหมือนกันนะครับ สระเพิ่งมีน้ำแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมนะครับ ยกมาแล้ว ไม่มีตัวนะครับ ฟาวไปแล้วนะครับ สองหลังนะครับ แปลกนะครับ ถ้าสระก็เพิ่งมีน้ำน่าจะมีตัวนะครับ แต่ก็ไม่มีตัว เราไปลุ้นหลังถัดไปครับว่าจะเป็นยังไงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้วยนะครับ ลำห้วย แต่ว่าน้ำยังไม่เต็มห้วยเลยนะครับ น้ำเพิ่งมีมานะครับ น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ป่าหญ้ายังน้ำยังไม่ท่วมเลยนะครับ เราก็เลยมาลองใส่ดูนะว่าจะเป็นยังไง อ่าหลังถัดมานะครับ หลังนี้น่าลุ้นนะครับ ไม่มีตัว แปลกมากท่านผู้ชมเอ้ย ทำเลคิดว่าจะมีตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆ ไม่มีตัวเลยนะครับ เอามาดูหลังถัดมานะครับ หลังถัดมา ลุ้นกันหลังถัดมานะครับ หลังนี้จะเป็นยังไงนะครับ เอาหลังนี้มีหนึ่งตัวนะครับ ตัวไม่ฟาวนะครับ ก็ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ ตัวกำลังพอดีนะครับ มานะครับเหลืออีกสองหลังสุดท้ายนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
มีตัวไหมน้ำเข้าหมดแล้ว
จะมีตัวไหมนะครับ หลังนี้ก็มีตัวหนึ่งตัวนะครับ
อีกหนึ่งตัวอยู่นะครับ
ตัวไม่ใหญ่มาก ก็ ตัวกำลังพอดีพอดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ถัดมาครับใกล้ๆกันนะครับ ใส่สองหลังเลยนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ครับ ใส่สองหลังใกล้กันเลยนะครับ เนื่องจากทำเลมันได้ ป่าหญ้ามันได้นะครับ นะก็เลยใส่สองหลังใกล้ๆกันนะครับ
เปิดเป็นโลเชีย
หลังสุดท้ายมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหม อ่า หลังสุดท้ายก็มีตัวนะครับ สุดยอดนะครับหมดแล้วนะครับ ต้มเก้าหลังนะครับ สรุปนะครับทั้งเก้าหลังนะครับ เราได้ปลาไหลไป เจ็ดตัวนะครับ ก็ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ ก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไปนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ทุ่งนาเขียวๆยามเช้านะครับ นี่แหละนะครับผลงานนะครับ ตุ้มเก้าหลังได้ปลาไหลเจ็ดตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ น่าเกลียดมากพอได้ ทำกับข้าวนะครับ